สิ่งที่เรา ได้จากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้นะครับในเรื่องการเรียนออนไลน์เนี่ยคือได้เห็นการปรับตัวของ ผู้เรียนได้เห็นการปรับตัวของครูได้เห็นการปรับตัวของผู้ปกครอง การปรับตัว เพื่อพยายามที่จะเอา ชีวิตรอด หรือว่าการปรับตัวเพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้ จุดเด่นที่เรามองเห็นก็คือการได้ แสดงความ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นสถานการณ์ อันแพร่ระบาดตรงนี้ ผ่านพ้นกันไปด้วยดี นะ
Oh no!
ปัญหาของการจัดการเรียนการสอนปัญหาของการเรียนรู้ระหว่างครูกับเด็กหรือเนื้อหา นั่นก็คือ ขาดการใช้สื่อประกอบการสอน สื่อที่มีมิติ จะช่วย กระตุ้นให้เกิดความการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูสุภัตรานะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอักษรสามหมู่ นะคะ อักษรสามหมู่เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นป สอง ขึ้นไปนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอักษรสามหมู่น่ะคืออะไร อักษรสามหมู่คือการนำอักษรหมู่ไหนนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าทานะคะ ทาอยู่ใน อักษรหมู่ที่หมู่ไหนคะ อยู่ในอักษรต่ำใช่ไหมคะ เรามาลองผันเสียงกันนะคะอ่า ผันได้ทั้งหมดกี่เสียงเอ่ย ผันได้ทั้งหมดสามเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทา ท่า ท้านะคะ อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ